เรียนเชิญทั้ง3ท่านเลยครับ ขออนุญาตนั่งด้วยสวัสดีทั้ง3ท่านก่อนครับ นะวันนี้ต้องบอกว่า ทั้ง3ท่านนี้หลายๆท่านนะครับ จะได้มุมมองประสบการณ์ดีๆในเรื่องของรูปแบบธุรกิจแตกต่างกันไปนะครับซึ่งเดี๋ยวผมให้แต่ละท่านแนะนำตัวดีกว่านะครับว่าแต่ละท่านเนี่ยนะครับ ทำธุรกิจประเภทไหนกันบ้างนะครับเริ่มจากท่านนู้นเลยนะครับเรียนเชิญครับ
สวัสดีท่านผู้ประกอบการทุกท่านนะครับผมวิทวัฒน์ปัญญาเศรษฐ์นะครับ CEO Founder บริษัท CMW Food Support ครับ
ตอนนี้ทำธุรกิจเกี่ยวกับ
เนื้อสัตว์ตัดแต่งแปรรูปใช่
เนื้อสัตว์ใช่ไหมครับ
ครับ
ที่เป็นรูปแบบของเนื้อสัตว์พรีเมียม
ใช่ครับก็จำหน่ายในห้างสรรพสินค้าครับ
แล้วก็ ครับแล้วก็พร้อมให้กับทุกท่านที่ชอบปรุงอาหารใช่ไหมฮะ
ครับ
สามารถที่จะเลือกซื้อได้
ครับ
แล้วก็ ใส่ใจเรื่องสิ่งแวดล้อมไปด้วยในตัวนะครับอันต่อมาเรียนเชิญครับ
ใช่ครับ
ครับผมสวัสดีครับชื่อวสินทร์โตเจริญนะครับผมเป็นกรรมการผู้จัดการจากบริษัท GF Manufacturing จำกัดครับผมก็ที่บริษัททำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับโพลียูรีเทนโฟมแบบครบวงจรครับผมแล้วก็ ผลิตภัณฑ์ที่ทำเนี่ยก็จะเป็นในกลุ่มพวก กลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์หรือว่างานเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์งานเกี่ยวกับ หมอนและที่นอนเพื่อสุขภาพครับผม
อ๋อหลักๆก็จะเป็นแบบ พวกโพลิเมอร์ทั้งหมดใช่ไหมครับแต่ว่าแปรรูปไปในผลิตภัณฑ์ทางด้าน หลากหลายรูปแบบมากขึ้น
หลากหลาย ใช่ครับ
ท่านต่อมาเชิญครับ
ครับ สวัสดีครับ ธนภัทรภูธิกุลครับ จากคุณกิจอุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์นะครับ ก็เป็นธุรกิจเฟอร์นิเจอร์ครับ เราทำเฟอร์นิเจอร์ดีไซน์มา 3 รุ่นแล้ว
อืม
รุ่นแรกที่เราทำเป็นเฟอร์นิเจอร์เหล็กครับ เป็นเก้าอี้พับโต๊ะพับที่ทุกบ้านน่าจะมีเป็นเวลาเราไหว้ตรุษจีนอย่างเงี้ยครับ มันจะมีเก้าอี้ที่ต้องกางมาใช้วางของไหว้ใช่ไหม
อ๋อฮะ อ๋อครับ
อันนั้นคือแบรนด์เราผมเชื่อว่าทุกบ้านน่าจะมีอยู่ ปัจจุบันเราไม่ได้ทำตัวนั้นเป็นหลักแล้วครับ เราทำเป็นดีไซน์ก็จะเป็นตัวที่โชว์อยู่ตรงนั้น
ที่โชว์อยู่ที่เป็น
<coughs> เป็นแคมปิ้งครับ ก็ทำมาจากอลูมิเนียมแล้วก็สแตนเลส เราเป็นหลังบ้านให้กับแบรนด์ใหญ่ๆในไทยแล้วก็ต่างประเทศครับ เป็นดีไซน์
ก็คือผลิตให้
ผลิตให้แล้วก็มีแบรนด์ของตัวเองด้วย
หลายๆแบรนด์ ครับ
ก็จะใช้ในพวกงานโรงแรมหรือว่าร้านอาหารนะครับ ทุกท่านน่าจะเคยนั่งร้านอาหารหลายๆร้านที่ดังๆ ก็ใช้ของเรา
ครับอันนี้ก็จะเป็น3ธุรกิจเลยนะครับใครชอบอาหารด้านนี้เลยใครชอบเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะหรือว่าอยากจะได้แบบ เขาเรียกว่าอุปกรณ์ support ดีๆอันนี้ด้านนี้เลยส่วนใครอยากได้เฟอร์นิเจอร์ที่แบบ ดีไซน์แล้วก็ทันสมัยก็เดี๋ยวด้านนี้ได้แต่วันนี้นะครับต้องบอกว่าทั้ง3ท่านนี้นะครับมีประสบการณ์หลายๆรูปแบบโดยเฉพาะในเรื่องของการเข้าร่วมโครงการ BCG ของเรานะครับเป็นยังไงครับในการเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ขอ แต่ละท่านเลยครับ
ก็สำหรับผมนะครับก็ได้รับเลือกนะครับเข้าร่วมโครงการ BCG Driven Enterprise นะครับซึ่งจัดโดยกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะครับก็ต้องบอกว่าหลังจากที่เราได้เข้าร่วมโครงการนะครับเราก็ได้มีการปรับเปลี่ยนในองค์กรของเราเยอะพอสมควรครับโดยเฉพาะในเรื่อง
ครับ
BCG นะครับแล้วเราก็ได้ launch ตัว Product ใหม่ออกมาก็คือถาดย่อยสลายได้นะครับแล้วก็จัดจำหน่ายที่ท็อปนะครับท็อปฟู้ดฮอลล์ทุกสาขาทั่วประเทศนะครับซึ่งจริงๆก็เป็นผลิตภัณฑ์ผลิตผลจากโครงการนี้เลยก็ว่าได้นะครับ
ครับ
เพราะว่าตัวทางกรมส่งเสริมเนี่ยก็ได้มีอาจารย์เข้ามาช่วยแนะนำนะครับแล้วก็ช่วยพัฒนานะครับในเรื่องตัวผลิตภัณฑ์นะครับร่วมกันกับซัพพลายเออร์ของเรานะครับแล้วนอกจากนั้นก็คือช่วยในเรื่องการลดพลังงานนะครับลดพลังงานที่ เป็นพลังงานที่ไม่ใช่พลังงานสะอาดเปลี่ยนเป็นพลังงานสะอาดมากขึ้นลดต้นทุนในการผลิตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเราเองก็จะได้รับผลนะครับจากการเข้าร่วมโครงการนะครับแล้วก็ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่นำไปจัดจำหน่ายได้จริงนะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าเราได้รับประโยชน์มากๆนะครับกับโครงการ
ตัดสินใจนานไหมครับตอนเรียนเชิญเข้าร่วมโครงการ
ตัดสินใจไม่นานเลยครับเพราะว่าจริงๆต้องอย่างที่ท่านอธิบดีได้กล่าวไปครับว่าตอนนี้สภาวะโลกร้อนเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรามากๆนะครับตัวเราเนี่ยสามารถรู้สึกได้นะครับว่าโลกมันเปลี่ยนไปจริงๆนะครับเป็น
ฮะ
global boiling เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราที่จะเริ่มทำอะไรสักอย่างหนึ่งเราเป็นบริษัทเล็กๆนะครับตัวเราเป็น SME แต่ว่าเราตัดสินใจที่จะเข้าร่วมโครงการเพราะเรามี vision ที่ว่าเราต้องการเปลี่ยนแปลงนะครับอย่างน้อยเราเป็นจุดเริ่มต้นนะครับให้ผู้บริโภคของเราเนี่ยได้เริ่มรณรงค์นะครับในเรื่องของการ ทำเขาเรียกว่าการเลือกใช้สินค้าที่สามารถย่อยสลายได้นะครับโดยเฉพาะตัวถาดของเราเนี่ยสามารถทิ้งลงบนพื้นแล้วสามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาติเนี่ยภายใน
ครับ
45 วันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นการลดโฟมนะครับลดพลาสติกที่เราใช้อยู่ซึ่งจริงๆตัวนี้ในเรื่องของ
อืม
food waste ที่เกิดขึ้นหรือว่าบรรจุภัณฑ์ที่เกี่ยวกับอาหารนะครับเป็นจริงๆต้องบอกว่าเป็นตัวสารตั้งต้นหลักที่ทำให้เกิดมลพิษนะครับเพราะว่าปริมาณการทานอาหารนะครับปริมาณการใช้แพคเกจจิ้งในบรรจุอาหารเนี่ยมันเยอะมหาศาลมากเยอะมหาศาลมากนะครับเราต้องบอกว่าตัวผมเองอ่ะไม่สามารถทำคนเดียวได้แต่ผมเข้าเลือก
ครับ เยอะมาก
ร่วมโครงการนี้เพราะว่าต้องการสร้าง inspiration นะครับสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ประกอบการท่านอื่นว่าแม้แต่ SME ตัวเล็กๆอย่างเรานะครับยังเลือกที่จะเริ่มเปลี่ยนแปลงนะครับเพื่อให้โลกใบนี้มันดีขึ้นนะครับประมาณนั้น
นั่นหมายความว่าตอนช่วงแรกๆก็คือใช้ภาชนะทั่วไป
หลักๆเราใช้โฟมเลยครับเราใช้โฟมเริ่มต้นเนี่ยเราใช้โฟมครับแล้วก็พัฒนามาเป็น
ตามท้องตลาดใช่ไหมครับ
โฟมเคลือบด้วยพลาสติกนะครับ PS นะครับ
ครับ
แล้วต่อมาแล้วก็มาพัฒนาเป็นตัวพลาสติกครับแล้วก็เป็น PP เป็น PE แล้วก็มาพัฒนาต่อมาก็คือเป็นไบโอพลาสติกนะครับแล้วจนปัจจุบันเนี่ยเราเป็น บรรจุภัณฑ์ที่มาจากธรรมชาตินะครับ
เนี่ยไหมจุดเริ่มต้นใช่ไหมบางทีหลายท่านอาจจะ
ครับ
กำลัง โฟกัสในส่วนแค่ Product ตัวเราเองแต่ว่าเราต้องดูว่าเอ๊ะสิ่งที่เราจะต้องมาต่อยอดเพื่อดูแลสิ่งแวดล้อมได้ด้วยแล้วก็
ครับ ครับ
ทำให้หลายคนที่เป็นผู้บริโภคเนี่ยก็คือ เรียกว่าสะดวกใจมากขึ้น
ครับ
ในการที่จะซื้อผลิตภัณฑ์แล้ว Product ของเราด้วยใช่ไหมครับนะแล้ว
ใช่ครับ ครับ
การเปลี่ยนในส่วนของตัว packaging พวกนี้ครับ
ครับ
ในการเปลี่ยนแรกๆเงี้ยครับเราต้องทำความรู้จักให้กับลูกค้าเรารู้จัก packaging เหล่านี้ของเรายากแค่ไหนฮะ
แน่นอนว่านะครับการที่จะ educate ลูกค้านะครับให้รู้จักผลิตภัณฑ์เนี่ยถ้าพูดเรื่องนี้เมื่อสัก 5-6 ปีที่แล้ว อาจจะเป็นเรื่องไกลตัว
ครับ
และทุกคนก็จะมองว่าเฮ้ยทำไมต้องซื้อในเมื่อราคามันแพงขึ้นนิดหนึ่ง
อ่า
ครับแต่ณปัจจุบันผมต้องบอกว่าการ educate ลูกค้าเนี่ยแทบไม่ต้องมีเลย เพราะทุกคนเนี่ยสัมผัสได้ถึงสภาวะโลกที่เปลี่ยนไปนะครับ
ครับ
ทุกคนตระหนักในเรื่องนี้มากขึ้นนะครับ รวมไปถึง การโฆษณาต่างๆเนี่ยไม่ใช่แค่ในส่วนของภาครัฐนะครับ ภาคเอกชนอื่นๆ หรือโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยรณรงค์เรื่องนี้มากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น product ผมเพิ่ง launch ไปเมื่อวันที่ 20 เมษายนที่ผ่านมา ต้องบอกว่าผลตอบรับดีมากนะครับ ผู้บริหารทางเซ็นทรัลบอกเลยว่าตัวนี้ต้องพัฒนาต่อแล้วก็เพิ่ม SKU ให้มากขึ้นครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะบอกว่าผู้ประกอบการต่างๆที่เป็น SME นะครับ หลายคนที่ยังไม่เริ่ม ผมบอกว่าตอนนี้มันคือ timing ที่เหมาะที่สุดที่เราจะเริ่มต้นแล้วนะครับ และผมอยากจะชวนทุกท่านเนี่ยรณรงค์ให้เปลี่ยนมาใช้ packaging ที่ย่อยสลายได้นะครับ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
อืม
เป็นมิตรต่อโลกเรานะครับ เพราะว่าตัวผมคนเดียวเนี่ยไม่มีประโยชน์ครับมันเป็นแค่เม็ดทรายเล็ก
ครับ
ๆ บนชายหาดนะครับ ผมอยากให้ทุกคนร่วมกันหลาย ๆ คนเพื่อให้เกิดเป็น Impact นะครับ โดยเฉพาะประเทศไทยเนี่ยเราต้องบอกว่าเราเป็นครัวของโลกนะครับ ถ้าเราสามารถเปลี่ยนเรื่อง Food Waste นะครับ เปลี่ยนเรื่อง Food Packaging ให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมได้เนี่ย มันจะ Impact กับประเทศเราและเศรษฐกิจมาก ๆ ครับผม
เราเป็นแค่ตัวเลือกเนาะแต่ผู้บริโภคคือเป็นคนเลือก
ใช่ครับ ครับ
ถ้าผู้บริโภคมีใจเหมือนเราเนี่ย
ครับ
ก็จะหยิบเม็ดทรายอันนี้แหละ
ครับ
นะครับมาทำให้โลกเรามีสภาวะโลกที่ดีขึ้นนะฮะมาทางนี้บ้างดีกว่าครับเรื่องสุขภาพเห็นว่ามีทั้งหมอนใช่ไหมครับเพื่อสุขภาพแล้วก็ผลิตพวกเบาะ รถยนต์ด้วยใช่ไหมครับเริ่มต้นสำหรับตัวบริษัทเองผลิตสินค้ารูปแบบไหนมาบ้างครับ
ครับผมก็จุดเริ่มต้นของบริษัทนะครับก็คือจริงๆแล้ว เริ่มตั้งแต่รุ่นของคุณพ่อคุณแม่ครับผมก็เริ่มจากการทำ
ครับผม
วัสดุตัวโฟมขึ้นมาก่อนทีนี้ตัวโฟมอะครับมันก็สามารถที่จะ ขยับขยายทำสินค้าได้หลากหลายรูปแบบซึ่งตอนแรกเนี่ยก็ทำตัวโฟมเบาะรถยนต์แล้วก็หลังจากนั้นก็ค่อยๆต่อยอดโดยที่หลักคิดของตั้งแต่สมัยรุ่นแรกครับก็คือ คิดว่าเราเนี่ยจะต้องมีเทคโนโลยีที่เป็นของตัวเองให้ได้
ครับ
จะต้องเหมือนสามารถที่จะคุมในเรื่องของกระบวนการหรือว่าต้นทุนต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะสามารถนำมาพัฒนาขีดความสามารถของบริษัทต่อไปได้ครับก็เลยทำให้บริษัทปัจจุบันนะครับก็คือ ทำได้ตั้งแต่ในเรื่องของการผสมสูตรเคมีเองเพราะว่าลูกค้าในหลายๆอุตสาหกรรมก็จะมีความต้องการที่แตกต่างกันออกไป
ครับผม
ฉะนั้นเราก็สามารถที่จะ support ลูกค้าในเชิงของproperty ที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานต่างๆได้นะครับส่วนที่2ก็คือบริษัทของเราเนี่ยมี เทคโนโลยีในเรื่องของการผลิตแม่พิมพ์อลูมิเนียมได้เอง มีทีมงานที่สามารถออกแบบแล้วก็สามารถที่จะ พัฒนาเรื่องของแม่พิมพ์ต่างๆได้ ส่วนที่ 3 ก็คือมีเครื่องฉีดโฟมเป็นของเราเองครับผม ก็ส่วนนี้ก็คือช่วยให้เราเนี่ยเวลามีงานใหม่ ๆเข้ามา เราก็จะมี ศักยภาพแล้วก็มี ศักยภาพที่จะพัฒนางานต่อไปให้กับลูกค้าได้ รวมไปถึงการชิงงานให้กับลูกค้าครับผม
คือรองรับความต้องการลูกค้าได้นั่นเองทุกรูปแบบ
ครับ ต่อมาก็เลยพอทำทุกๆอย่างได้เองอะครับ ก็เลยมี
ครับ
เวลามี กลยุทธ์ใหม่ๆออกมาเนี่ยก็คือเลยมองไปถึงเรื่องของการ innovate ต่างๆ เพื่อจะได้ผลิตภัณฑ์ออกมาหรือออกสู่ตลาด หรือว่าในเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาครับผม
ก็คือนั่นหมายความว่าทางบริษัทเองก็คือมีทั้งผลิตเป็นของเราเองด้วยแล้วก็ ผลิตให้กับลูกค้าด้วยใช่ไหมครับนะแล้วความต้องการปัจจุบันของลูกค้าต่างจากสมัยก่อนหรือว่าแต่ก่อนมากน้อยแค่ไหนครับปัจจุบันนี้
ครับก็แตกต่างค่อนข้างเยอะคือจริงๆแล้วคำว่า sustainability เนี่ยก็คือได้ยินมาค่อนข้างนานเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่าก่อนหน้านี้ เวลา ก่อนจะเข้าร่วมโครงการนะครับก็ยังไม่แน่ใจว่ายังมองไม่เห็นภาพว่าการดำเนินธุรกิจแบบ sustainability หรือว่า
จะเป็นยังไง
BCG มันเป็นยังไง ยังมองเป็นภาพที่แบบค่อนข้างกำกวมอยู่ แต่ว่าพอให้ได้เข้าร่วมโครงการนะครับ ก็ทำให้เห็นว่าการยึดหลัก BCG โมเดลที่ทางโครงการกำหนดไว้เนี่ยก็คือเป็นหลัก ที่จะสามารถต่อยอดธุรกิจได้ดีเลยทีเดียว เพราะว่า ในแต่ละตัวนะครับ มันก็จะเป็นแนวคิดเพื่อที่จะมาทำเป็นหลักในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่อไปอย่างตัวของบริษัทเองที่เข้ามาร่วมกับทางโครงการนะครับ ก็ทำใน
ครับ
2 ส่วนหลักๆ ส่วนแรกก็คือในส่วนของตัว B ตัว Bio ครับผมก็คือสมัยก่อนเนี่ยตัว PU foam ครับ หลักๆ คือเป็นoil base อย่างเดียว คือนำมาสกัดกันหรือนำมาแปรรูปจากน้ำมันนะครับผมแต่ว่าตอนมาเข้าร่วมโครงการครับก็ได้มีการพัฒนาสูตรใหม่ที่เป็นPU foam ที่เป็น bio base ขึ้นมา
ครับ
ซึ่งตัวเนี้ยจริงๆแล้วก็ปัจจุบันทางบริษัทก็ต่อยอดทางธุรกิจได้แล้ว ก็คือมีการพัฒนาสูตร ตัวนี้ร่วมกับทางโครงการ แล้วก็มีการนำสูตรเนี่ยครับไป ได้รับการ certify เป็น25%ของ bio base ก็คือเป็น bio base product แล้ว
ครับ
แล้วก็ตอนนี้ก็คือในส่วนของ ผลิตภัณฑ์ที่เป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ส่งออกลูกค้าตอนนี้ลูกค้าหลักคืออยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับ ก็คือได้มีการขายสินค้าให้กับลูกค้าที่ญี่ปุ่นแล้วครับผม ก็จริงๆแล้วตัวส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยคือตัว C ก็ได้มีการพัฒนากระบวนการร่วมกับ ทางกรม ก็คือในการนำเศษโฟมที่เหลือใช้ครับเพราะว่าทุกๆ ครั้งในการฉีดโฟมขึ้นมาครับมันก็จะมีเศษที่ไม่ได้นำไปใช้ประโยชน์ต่อ
ถูกต้อง ครับผม
ก็เลยมีการพัฒนากระบวนการในการนำโฟมพวกนี้ไป
นำกลับมาใช้ใหม่
ใช่ไปปั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็มาอัดขึ้นรูปใหม่
อืม ครับ
เพื่อนำกลับมาใช้ในอาจจะเป็นตัวที่ อาจจะไม่ได้เป็น property ที่ดีมาก แต่ว่าก็สามารถใช้เป็นstructure ต่างๆ ได้
เป็น Product ทางเลือกให้กับลูกค้าได้
ใช่ครับผม
อันนี้ก็น่าสนใจนะครับส่วนทางด้านนี้เลยครับเรื่องของเฟอร์นิเจอร์ครับตอนเข้าร่วมโครงการตัดสินใจนานไหมฮะ
ไม่นานเลยครับ พอเห็นปุ๊บก็สมัครเลย
ครับ
เพราะว่าจริงๆอ่ะเรา เรามองเห็นเรื่องนี้มานานแล้วครับตั้งแต่รุ่นแรกรุ่นอากงจนเราทำเฟอร์นิเจอร์เหล็กใช่ไหมมันก็จะมีเศษที่เหลือจากการผลิตเนี่ยค่อนข้างเยอะ ตอนนั้นวิธีแนวคิดที่เราทำได้อย่างเดียวคือเราพยายามจะเอาเศษที่เหลือเนี่ยมาหาอะไรทำก็อาจจะทำเป็นเฟอร์นิเจอร์หรือของอะไรที่เราพยายามทำในตลาดที่เราทำได้ครับ
อืม
แต่ว่าด้วย ความรู้หรือว่า นวัตกรรมณ เวลานั้นเรายังทำอะไรไม่ได้มากนัก
ครับ
นะครับพอเห็นโครงการของกรมก็เลยคิดว่า มันก็น่าจะมีแนวคิดใหม่ๆ ที่เราเอาวิธีคิดที่เราค้างอยู่เนี่ยมาต่อยอดได้นะครับต้องบอกงี้สมัยก่อนสัก 3-4 ปีที่แล้วเนี่ย เชื่อไหมครับว่าเจ้าหน้าที่รัฐที่เป็นอาจารย์บางคนเนี่ยยังไม่มีวิธีคิดเรื่อง BCG ที่รู้เรื่องเลย
อืมครับผม
ผมไปเข้าโครงการโครงการหนึ่งของฝั่งรัฐแต่ไม่ใช่ของกรมเนี่ยนะครับ
ครับ
<coughs> ผมเอาตัวอลูมิเนียมผมเข้าไปคุยว่าเนี่ยมันเอาไปทำอะไรได้บ้าง เขาบอกว่าเอาไปหลอมหลอมอย่างเดียว ซึ่ง มันคือวิธีสุดท้ายของการทำรีไซเคิลครับ Circular Design 5R เนี่ย Recycle คืออันสุดท้าย ซึ่งมันคือวิธีคิดที่ทำอะไรไม่ได้แล้วค่อยไปทำ ซึ่งผมไม่คิดว่าของของเราเนี่ยควรจะไปถึงลำดับสุดท้าย มันสามารถทำอย่างนี้ได้อีกเยอะแยะนะครับพอเข้ากับกรมเนี่ยเราก็เลยได้แนวคิดใหม่ๆ เอา 5R เนี่ยมาใช้ครับ คือการ ปรับการใช้งานลดการใช้วัสดุบางอย่าง
ครับผม
คิดการผลิตตั้งแต่แรกของผมเน้นดีไซน์เนี่ยก็จะคิดพยายามให้เสียเศษจากวัตถุดิบน้อยที่สุด
น้อยที่สุด อืม
แล้วถ้ามันเสียจริงๆเนี่ยเราคิดต่อไปเลยว่าเราจะไปทำอะไร นะครับ แล้วก็ถ้ามันทำไม่ได้จริงๆ เราไป upcycling ได้ไหมทำเป็นงานดีไซน์ ซึ่งตลาดผมเนี่ยส่วนใหญ่ขายต่างประเทศอยู่แล้ว ต่างประเทศนี่ชอบงานดีไซน์ที่เป็น upcycling มากๆนะ
ครับ
คือยิ่งทำอะไรที่มันเป็น upcycling เนี่ยยิ่งชอบ อะไรที่เป็นแบบมาตรฐานเหมือนกันเนี่ยไม่ชอบ
ซื้อที่ไหนก็ได้อืม
<coughs> ใช่อะไรที่มันเป็น standard เนี่ยเขาไม่ชอบเขาชอบที่มันเป็นกึ่งกึ่งงาน
ครับ
art แต่ต้องใส่วิธีคิดใส่แนวคิดใส่ concept บางอย่าง เพื่ออธิบายเขาว่ามันคืออะไรอะไรเงี้ย ซึ่งมันทำให้ราคาการขายเนี่ยไม่มากกว่าของที่เป็นของ ปกติธรรมดาด้วยซ้ำก็เลยคิดว่าจริงๆก็อยากเชิญชวนมาเข้ากรมครับ
ครับ
เพราะว่าผมเชื่อว่าก็จะมีหลายๆผู้ประกอบการที่เหมือนผมแหละที่ยังไม่รู้ว่าจะเอา เศษที่มีไปทำอะไร ผมก็ได้แนวคิดอย่างที่บอก 5R เนี่ยมาช่วยต่อยอดครับ
ก็จะมีท่านอาจารย์ใช่ไหมครับในโครงการคอยให้คำแนะนำตลอดนะครับทางด้านของฝั่งทางด้านอาหารเองนะครับ ในส่วนของการที่จะ ดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมตรงนี้เพิ่มเติมก็คือทางโรงงานหรือทางบริษัทเองณปัจจุบันนี้ครับ พวกปริมาณ วัสดุเหลือใช้ที่เกิดจากการผลิตเหล่านี้นะครับลดน้อยลงจากเดิมเยอะไหมฮะ
ต้องบอกว่าเยอะมากนะครับ หลังจากที่เราเข้าร่วมโครงการเนี่ยเราก็จะทำ zero waste เลยนะครับ โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ที่เป็นเนื้อสัตว์ครับ เราจะมีเรื่องกระดูกครับที่จะเกิดจากการตัดแต่งใช่ไหมครับ
อืม
ตอนนี้เราเอากระดูกไปทำ biochar ครับ ไปเผานะครับในอุณหภูมิที่สูง เพื่อให้เป็นสาร
ครับ
biochar เนี่ยไปทดแทนเป็นสาร แทนปุ๋ยทดแทนปุ๋ยนะครับ ให้กับผู้ประกอบการต้นน้ำของเรานะครับวิสาหกิจชุมชนที่เป็นพันธมิตรกับเรา
อืม คือส่งกลับไปให้
ใช่ครับ แล้วก็นำไปปลูกตัว biochar เนี่ยจะช่วย ลด เพิ่มสภาวะเรือนกระจกให้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ลดคาร์บอนลงได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกระดูกที่นำไปเผานะครับ ก็จะไปเพิ่มปริมาณตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปช่วยทดแทนปุ๋ยที่จะเป็นปุ๋ยยูเรีย ปุ๋ยเคมีต่างๆนะครับ
ครับ
ตรงนี้ก็จะทำให้ปริมาณการใช้ปุ๋ยที่เป็นเคมีลดน้อยลง
ลดน้อยลง
นะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกด้วยนะครับ เกิดจากธรรมชาติ ตัวเราเองก็รับซื้อผลิตภัณฑ์นี้นะครับ มาขายกลับเข้าไปในช่องทางกับ partner ของเราอย่างเซ็นทรัลนะครับ ซึ่งตอนนี้มีตลาดจริงใจอยู่นะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าเราทำเป็นห่วงโซ่นะครับ หรือว่าเป็น Bio Circular Green จริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเริ่มจากโครงการนี้นะครับมาจุดประกายนะครับ อาจารย์ให้คำปรึกษานะครับ แล้วมามองในภาพรวมว่าเราจะต่อยอดนะครับจาก waste ที่เกิดขึ้นยังไงนะครับ ให้เกิดเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมจริง ๆ เราไม่ได้พัฒนาแค่ตัวเราเอง แต่เราพัฒนาตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำร่วมกันนะครับ เป็นห่วงโซ่ที่สมบูรณ์ครับผม
ถือว่าเป็นแบบวงจรครบทั้งหมด
ใช่ครับ
นะครับมาตั้งแต่เริ่มต้นมาถึงเราแล้วก็ไปที่จุดเริ่มต้นใหม่ทุกอย่างก็จะเป็นขั้นตอนแบบนี้แต่นั่นหมายความว่าเราจับมือกัน
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ไปตลอดแบบนี้
ใช่
นะครับส่วนทางด้านของทางผู้ผลิตเกี่ยวกับเรื่องของ สุขภาพเหล่านี้เพิ่มเติมอันนี้มองในมุมมองของทางด้านการดูแลเรื่องสุขภาพให้กับผู้ใช้ยังไงบ้างฮะ
ก็ ด้วยความที่วัสดุเราเป็นสามารถพัฒนาได้เองนะครับผมก็ มีประสบการณ์ตั้งแต่ในเรื่องของอย่างเช่นตัวหมอนที่นอนนะครับเมื่อสมัยก่อนจุดเริ่มต้นเนี่ยก็คือเริ่มจากการที่เราผลิตเป็น OEM ให้กับ แบรนด์ทั้งไทยและต่างประเทศนะครับ
ที่เป็นหมอน Memory Foam ต่างๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เพราะว่าตัว Memory Foam เนี่ยก็คือจุดเด่นของเขาคือเขามีการกระจายแรงกดทับที่ดีคือเวลานอนลงไปนะครับผิวสัมผัสระหว่างร่างกาย
ครับ
กับตัวหมอนเนี่ยจะแนบสนิท100%ทำให้ไม่มีจุดไหนที่จะต้องมีได้รับpressure ที่เกินไปนะครับผมซึ่งในจุดนี้เราทำให้เราก็ได้เรียนรู้แล้วก็ได้มีการพัฒนาสูตรต่างๆจนเหมือน ได้เป็นตัวผลิตภัณฑ์ออกมาที่สามารถตอบโจทย์ทั้งในเรื่องของสุขภาพได้จริงๆครับ
ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องคัดเลือกไหมครับสำหรับ เขาเรียกวัตถุดิบ ที่จะต้องนำมาใช้สำหรับในตัว Product ของเราตรงนี้ในแต่ละแหล่งอันนี้ต้องคัดเลือก มากขึ้นกว่าเดิมไหมฮะ
จริงๆเป็นนโยบายหลักของทางบริษัทอยู่แล้วครับเพราะว่าทางบริษัทของเราคือในการผสมสูตรเคมีก็จะต้องมีเคมีที่เป็น raw material จาก หลายๆตัวนะครับซึ่ง
ครับ
นโยบายของเราเนี่ยคือเราคัดเลือกเฉพาะเคมีที่จะต้องมีแหล่งที่มาที่ชัดเจนแล้วก็มีใบที่รับรองมาตรฐานต่างๆที่เชื่อถือได้ครับจะไม่ใช้หรือจะไม่มีการลดต้นทุนด้วยการนำเคมีที่ ไม่มีการรับรองมาใช้ทั้งสิ้นครับ
ต้องมีที่มาที่ไป
ครับ
นะครับเพราะว่าลูกค้าของเราส่วนใหญ่เป็นผู้ที่เรียกว่าให้ความสำคัญเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นหลักแล้วก็เรื่องสุขภาพเป็นหลักด้วยใช่ไหมครับทางด้านเฟอร์นิเจอร์ครับในการออกแบบเห็นว่าออกแบบให้กับ หลายๆผู้ผลิต
ครับ
ก็เรียกว่าต้องผู้ที่เป็นลูกค้าคู่ค้าดีกว่านะครับอันตรงนี้ครับเรามีการพูดคุยหรือว่าเราให้เกียรติลูกค้าก่อนในการที่จะ ออกแบบหรือว่าสร้างสรรค์ผลงานที่ดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมแบบนี้นะครับเราดูแลตรงส่วนไหนยังไงเป็นขั้นตอนแรกๆครับ
ปกติเราก็จะมีการพูดคุยแล้วก็ present กับลูกค้าอยู่แล้วครับว่า
ครับ
ตัวเฟอร์นิเจอร์เราเนี่ย เป็นเฟอร์นิเจอร์ที่สามารถรีไซเคิลได้ เพราะว่าตัวอลูมิเนียมอะครับมันเป็นโลหะเดียวที่รีไซเคิลง่ายที่สุด ถ้าเทียบกับเหล็กหรือสแตนเลสเนี่ยใช้พลังงานต่ำกว่า แล้วก็มีความบริสุทธิ์มากกว่า เพราะฉะนั้นเวลาทำเข้ากระบวนการรีไซเคิลเนี่ยมันจะทำได้เร็วที่สุดอยู่แล้ว
อืม
เราก็จะมีการพูดคุยกับลูกค้าอย่างกลุ่ม interior ครับว่าโปรเจกต์ของทางลูกค้าเนี่ยมีใช้ require ไหมว่าต้องเป็น green ซึ่งส่วนใหญ่โปรเจกต์ใหญ่ๆ require หมด
ครับ
ว่าต้องเป็น green ต้องมี certify บอกว่าของคุณมาจากไหน <coughs> ผลิตก๊าซคาร์บอนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งของเราเนี่ยคือเนื่องจากอย่างที่บอกว่าเราเป็นอลูมิเนียมเนี่ยเราได้เปรียบ เพราะว่ามันสร้างให้เกิดคาร์บอนต่ำที่สุด
ครับ
เซอร์เข้าได้เราก็จะมีวิธีคิดอย่างที่บอกเรื่อง 5R ครับทำให้มันดูค่อนข้างกลมกลืนที่สุด แต่ถ้าเทียบกับโลหะอื่น
ลูกค้าก็จะมั่นใจมากขึ้น
ครับ ใช่แล้วก็
ในการที่จะขอคำปรึกษาจากเราโดยตรง
ใช่ครับ
อืม
แต่ว่าในประเทศเนี่ยอาจจะยัง ไม่ได้ถูก educate มากเท่าไหร่ ยังไม่เข้าใจว่าอลูมิเนียมเนี่ยมันดียังไง แต่ในต่างประเทศเนี่ยคือทุกคนแทบจะรู้หมดแล้วว่า
ครับ
อ๋ออลูมิเนียมมันดียังไง เขาแทบจะแบบอลูมิเนียมจบเลย ไม่ต้องพูดเยอะ
ครับ
ครับ
นะอยากให้ทั้ง3ท่านครับแนะนำผู้ประกอบการของเราสักนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเดือนมิถุนายนเนี้ยครับเรากำลังจะเปิดอีกโครงการ รับสมาชิกเพิ่มเติมที่จะเข้าร่วมโครงการครับอยากให้ทั้ง3ท่านครับมีอะไรอยากจะ แนะนำเพิ่มเติมไหมเรียนเชิญได้เลยฮะ
ครับสำหรับผู้ประกอบการทุกท่านนะครับ ก็ดูจากผมนะครับ ต้องบอกว่าตัวผมเป็นเมล็ดพันธุ์ของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม และก็กองขีดความสามารถนะครับ ที่เป็น SME นะครับที่สามารถ นำเอาตัวหลักสูตรต่างๆนำมาปรับใช้นะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จในธุรกิจได้นะครับ โครงการ BCG เองก็เป็นหนึ่งโครงการนะครับ ที่ต้องบอกว่ามันไม่ไกลตัวเราเลยนะครับ อยากจะรณรงค์นะครับให้ทุกท่านนะครับเข้ามาร่วมกันนะครับ เปลี่ยนแปลงโลกใบนี้นะครับ เพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นณปัจจุบันนะครับ ทุกท่านสัมผัสได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพายุหลงฤดูนะครับ อากาศที่ร้อนขึ้นนะครับ อย่างผมอยู่ในธุรกิจอาหารนะครับ ห่วงโซ่ของผมเนี่ยมันเริ่มลดน้อยลงทุกวันนะครับ ไก่ออกไข่น้อยลง หมูโตช้านะครับ วัวโตช้านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อไปมันจะเป็นปัญหาที่ไม่ใช่แค่ปัญหาระดับประเทศเท่านั้นมันคือปัญหาระดับโลกนะครับ ผมอยากให้ทุกคนนะครับเริ่มเปลี่ยนความคิดเปลี่ยน mindset นะครับแล้วมาเริ่มต้นจากโครงการดีๆ ของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะครับแล้วเรามาร่วมกันเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้นะครับอย่าปล่อยให้ผมเป็นเม็ดทรายแค่เม็ดเดียวนะครับขอให้มีเม็ดทรายหลายๆเม็ดแล้วเรามาร่วมกันเป็นชายหาดเพื่อเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ครับผมขอบคุณครับ
เรามาเป็นเม็ดทรายด้วยกันเนาะจะได้มีชายหาดที่สวยงามมากขึ้นนะครับ เชิญครับ
ครับผมก็ส่วนตัวผมเองครับผมก็มองว่าในเรื่องของการทำธุรกิจแบบ sustainable เนี่ย เป็นโอกาสมากกว่าของผู้ประกอบการไทย เพราะว่าณปัจจุบันนะครับเทรนด์ของโลกไม่ว่าจะเป็น โลกฝั่งตะวันตก หรือว่าฝั่งญี่ปุ่นหรือก็ตามเนี่ยครับ เรื่องของ sustainability เขาทำกันจริงจัง มากกว่าประเทศของเราเยอะอยู่เหมือนกัน
เขาชัดเจนมาก
ครับ
ครับ
บางผลิตภัณฑ์ตอนนี้เขาถึงขั้นต้องมี QR ในเรื่องการ ให้ผู้บริโภคเนี่ยได้สแกนดูได้ว่า หลังจากใช้ตัวผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ยจะต้องมี after care ยังไงบ้าง ที่จะวิธีการทิ้งที่ถูกต้องต้องทำยังไง หรือการดูแลรักษายังไงครับ ซึ่งก็เลยมองว่าตอนนี้เป็นโอกาสที่ดีของผู้ประกอบการไทยที่จะได้มาพัฒนาศักยภาพตัวเอง แล้วก็ การจากประสบการณ์ที่เข้าร่วมโครงการกับของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมมาเนี่ยก็คือ มีผู้เชี่ยวชาญที่เข้ามาให้คำปรึกษา แล้วก็ ให้คำ ร่วมมือร่วมทำกันเนี่ยร่วมกันพัฒนาแบบจริงจังมากๆครับผมก็มองส่วนตัวมองว่าเป็นโครงการที่ถือว่ามีประโยชน์กับผู้ประกอบการอย่างผมมากๆครับผม
ครับผมเรียนเชิญครับ
สำหรับผมแล้วอยากเรียนเชิญชวนให้ผู้ประกอบการทุกท่านเข้ามาร่วมนะครับ เพราะว่ามันได้หลาย ๆ อย่าง อย่างผมเนี่ยคืออย่างตัวสินค้าที่เอามาโชว์เนี่ยครับเราก็ได้รู้จัก partner ใหม่ ๆ นะครับ เป็นผู้ผลิตเสื่อวัดเนี่ยครับ ซึ่ง <coughs> เขาเองก็มี waste อยู่ เขาก็อยากจะใช้ waste ตอนผลิตมันจะมีหัวท้ายของเสื่อเนี่ย
ครับ
เราก็เอามาร่วมกัน ผมเป็นงานดีไซน์แล้วผมก็พยายามจะคุยกับเขาว่า เราจะเอาของเขามาใส่ของเราได้ยังไงบ้างเงี้ย ช่วงแรกมันก็อาจจะฉุกละหุกหรือว่าอาจจะต้องปรับตัวในการทำงานเพราะว่าต่าง
ใช้เวลาหน่อยหนึ่ง
ใช่ แต่เราก็ค่อยๆหาไอเดียกันนะครับ
ครับ
brainstorm กัน แล้วก็ ออกมาเป็นงานดีไซน์ ซึ่งเอาไปโชว์ที่ต่างประเทศนี่ต่างประเทศตกใจ เขาไม่รู้จักว่าคืออะไร อย่างผมไปโชว์ที่เกาหลีอย่างเงี้ยเขามาดูว่า material ที่ใช้เนี่ยเขาไม่เคยเห็น ผมก็อธิบายว่ามันเป็น PP ที่ใช้รีไซเคิลในกระบวนการรีไซเคิลแล้วก็เป็นเศษที่เหลือจากการผลิตอีกอย่างเงี้ย
ครับ
เขาก็ชอบว้าวกันประเทศส่วนใหญ่ประเทศต่างประเทศชอบของที่มันรักโลกอยู่แล้วครับ ก็อยากเชิญชวนให้ทุกผู้ประกอบการทุกท่านนะครับ เข้ามาเพราะมันได้connection ด้วย นอกจากจะได้ความรู้ได้อะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วก็อาจจะได้ธุรกิจใหม่ด้วยครับ
เนี่ยต้องบอกอย่างนี้ครับว่านี่คือ3ธุรกิจครับที่มีความแตกต่างกันแต่มีความมุ่งมั่นเส้นทางเดียวกันเลยก็คือช่วยกันดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมโดยตรงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าวันนี้ครับผู้ประกอบการของเราทุกท่านที่อยู่กันณที่นี้เนี่ยมีมุมมองเดียวกันแน่นอนนะครับที่เราจะช่วยกันที่จะทำให้ สิ่งแวดล้อมของเราเริ่มจากใกล้ๆตัวเราก่อนเนาะไปจนถึงคนรอบข้างของเราได้มีโอกาสได้เห็นว่าสิ่งที่เราตั้งใจทำมันเกิดประโยชน์จริงๆนะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณทั้ง3ท่านเป็นอย่างสูงเลยครับที่มาให้คำแนะนำแล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันแต่ว่าเดี๋ยวนอกรอบคุยเพิ่มเติมได้ใช่ไหมครับนะท่านไหนอยากจะเข้าชาร์จท่านไหนเชิญได้นะฮะจะได้พูดคุยเป็นการส่วนตัวได้เลยนะครับต้องขอบพระคุณครับคุณวิทยวัฒน์ประจันตเสนนะครับคุณวศินโตเจริญและคุณธนภัทรภูลวุฒิกุลครับปรบมือกับทั้ง3ท่านอีกครั้งหนึ่งครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ